สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok ก็จะมาสอนลง Windows อย่างละเอียดเลยนะครับ ก็คือสอนลง Windows สอนตั้งค่าพื้นฐาน แล้วก็ลง driver เสร็จสรรพในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ adpok จะข้ามไปหนึ่งขั้นตอนนะครับผมก็คือขั้นตอนการโหลด Windows ลงแฟลชไดรฟ์นะครับ ใครยังไม่ได้โหลด Windows ลงแฟลชไดรฟ์ก็สามารถดูคลิปอื่นๆได้เลยนะครับผมในช่อง YouTube นะครับลองพิมพ์กันว่าโหลด Windows ลงแฟลชไดรฟ์อะไรเงี้ยนะครับผมก็ได้เจอนะครับอ่ะสำหรับใครที่เตรียม Windows ไว้ในแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็จะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ สามารถทำตามได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ อยากให้ adpok มาสอนแบบนี้ก็ฝากกดไลค์พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะลง Windows เป็นนะครับ ก็แชร์เก็บไว้ดูก็ได้นะครับอ่ะหลังจากที่เราเตรียม Windows ลงแฟลชไดรฟ์แล้วใช่ไหมครับ เราก็ดูแฟลชไดรฟ์เนี้ยเป็นแฟลชไดรฟ์3.0 นะครับ แนะนำให้เลือกเป็นแฟลชไดรฟ์3.0 นะครับ เพราะว่ามันจะ อ่านเขียนข้อมูลได้ไวมากนะครับ พอเราเตรียมเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอาไปเสียบที่เครื่องคอมเลยเป็นพอร์ต USB 3.0 เหมือนกัน มีสังเกตง่ายๆก็คือช่องมันจะเป็นสีฟ้านะครับ เราก็เอาไปเสียบเลยนะพอเสียบปุ๊บเราก็เปิดเครื่องได้เลยครับ คอมสมัยนี้นะครับ เวลาเรา ประกอบเสร็จใหม่ๆเนี่ยนะครับยังไม่ลง Windows พอเราเสียบแฟลชไดรฟ์ที่มี Windows ปุ๊บมันจะ auto boot เข้าไปในตัวแฟลชไดรฟ์ให้อัตโนมัติเลยนะครับ อย่างเช่นบอร์ด ASRock ตัวนี้นะครับแม่ชื่อเหมือน adpok เลยนะครับ นี่พอเราเปิดเครื่องปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็กำลังจะหาตัวบูตนะครับผมพอมันหาตัวบูตเสร็จปุ๊บ มันจะวิ่งวนตรงนี้ครับโหลดข้อมูล นี่เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ตอบ next ไปเลยครับ ถ้าขึ้นหน้านี้ตอบ next ตาม adpok ไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็กด install now นะครับ รอสักครู่หนึ่ง ขั้นตอนการลง Windows ง่ายๆครับอ่ะถ้าใครไม่มีคีย์ Windows แท้นะครับ ก็กดตัวนี้ได้เลย ส่วนถ้าใครมีคีย์ Windows แท้ก็กรอกตัวนี้นะครับ ตอนกรอกแล้วก็เสียบอินเทอร์เน็ตด้วย อ๋อ แล้วก็จุดสำคัญเลยนะครับ ตอนลง Windows ผมยังไม่แนะนำให้เสียบอินเทอร์เน็ตนะครับผม เพราะว่าถ้าเราเสียบอินเทอร์เน็ตเนี่ย เวลาเรา เข้าไปตั้งค่าบางทีมันจะให้ล็อกอินนะครับ ซึ่งมันเสียเวลาแล้วมันจะยุ่งยากมาก เราสามารถทำทีหลังได้นะครับ แนะนำให้ถอดสายแลนออกก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็กด I don't have a product key ไปเลยนะครับ แล้วก็เลือก Windows เป็น Windows 10 Home ก็เพียงพอแล้วนะครับ ตัวนี้ครับผม กด Accept แล้วก็กด Next ครับ ทีนี้กดอันที่ 2 ครับ ทีนี้ถ้าใครไม่อยากแบ่ง partition นะครับ ก็กด new ไปได้เลยนะครับ เราสามารถไปแบ่งตอนลง Windows เสร็จก็ได้นะครับผมค่อยไปแบ่งตอนลง Windows เสร็จก็ได้อันนี้ก็ตอบ new แล้วก็ตอบ next ไปเลยเนี่ยครับ แล้วก็รอโหลดเห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะไม่ยากเลยนะครับ ใครที่อยากเก่งคอม อยากเรียนรู้เรื่องคอมนะครับ อยากศึกษาเกี่ยวกับการลง Windows ต่างๆ การลง driver การตั้งค่านะครับผมอนาคตเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดได้เยอะเลยเหมือนไอป๊อกเนี่ยนะครับไอป๊อกก็เอาความรู้ตรงนี้นะครับมา รับลง Windows รับแก้ปัญหาคอมหรือว่าต่อยอดเป็นจัดสเปคคอมอย่างนี้ก็ได้นะครับผม adpok ก็ตอนนี้นะครับกำลังจะเปิดคอร์สสอนออนไลน์นะครับผมจะเปิดจริงๆก็เปิดมาได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วแหละแต่ adpok ไม่ค่อยได้โปรโมทนะครับผมก็เลยอาจจะโปรโมทอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการซ่อมคอมการลง Windows นะครับก็สามารถมาลงเรียนคอร์สกับ adpok ก็ได้นะครับผมจะเป็นคอร์สสอนลง Windows ตั้งแต่ ไม่เป็นจนแบบเป็นแล้วก็สามารถเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปรับแก้ปัญหาคอมให้เพื่อนๆหรือว่าแก้ปัญหาในหน่วยงานได้เลยนะครับทีนี้เห็นไหมครับแป๊บเดียวเสร็จเรากด Restart Now ไปได้เลย ขั้นตอนนี้เราสามารถถอดแฟลชไดรฟ์ออกได้เลยนะครับผมแนะนำให้ถอดดีกว่าเพราะว่าบางทีเดี๋ยวมันจะบูตวนไปที่ตัวแฟลชไดรฟ์นะครับอันนี้ก็ถอดออกเลยมันจะได้บูตเข้าตัวระบบนะครับถ้าใครสนใจอยากลงเรียนคอร์สเกี่ยวกับคอมเกี่ยวกับการลง Windows ลง driver ต่างๆเมนบอร์ดตัวนี้ต้องเข้าบูตยังไงต้องโหลด driver ตรงไหนลง driver การ์ดจอเกิดปัญหาตรงนี้ต้องทำยังไงคือสอนทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับ Windows เกี่ยวกับการใช้งานในชีวิตประจำวันอะสอนทุกอย่างเลยแล้วก็เร็วๆนี้จะเพิ่มเนื้อหาในส่วนของการอัปเกรดคอมเข้าไปด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะผมที่เพจก็ได้หรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะครับ ราคาตอนนี้ก็จัดโปรอยู่นะครับตอนนี้ก็ราคา990 บาทนะครับผมก็ถือว่าเป็นความรู้ติดตัวไปครับมันสามารถต่อยอดได้ไกลวันดีคืนดีเราอาจจะมาเป็นนักจัดสเปคคอมแบบ adpok ก็ได้นะครับผม adpok ก็จะถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดที่มีให้เลยนะครับอันนี้ก็พอมันบูตปุ๊บนะครับมันก็จะ restart อีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆครับขั้นตอนนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับผมก็มาพูดคุยกันนะครับ adpok ก็จะเมาส์มอยไปนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งค่าและมันแค่โหลดรออย่างเดียวครับระหว่างนี้เราก็นั่งไถ TikTok รอไปเลยก็ได้นะผมไถ TikTok รอ นะครับเราจะกินนมกินน้ำกินขนมรอนะครับจนกว่ามันจะขึ้นหน้าจอขึ้นมานะครับเนี่ยครับคือ ยังไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำทีนี้เราก็ตอบ yes ตาม adpok ไปเลยครับ ตอบ yes ตาม adpok ไปเลยตอบ skip ครับผมตาม adpok เลยนะครับอันนี้ถ้าเราเสียบอินเทอร์เน็ตมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ adpok แนะนำไว้แล้วเนาะไม่ต้องเสียบนะครับกด I don't have internet ไปก่อนนะครับ มันจะเร็วกว่านะครับอันนี้เราก็กด continue ตรงนี้ไปเลยนะครับกดตรงนี้นะครับเป็นสูตรของ adpok นะครับไม่ต้องใช้ฟีเจอร์อะไรเยอะนะครับส่วนนี้เราก็ตั้งชื่อคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับ อันนี้ adpok เดี๋ยว ถอดสายคีย์บอร์ดเสียบใหม่ก่อนบางทีเมาส์คีย์บอร์ดบางทีมันเสียบไม่ติดนะครับเราต้องเสียบใหม่นะครับแล้วก็พยายามเสียบพอร์ตธรรมดานะครับไม่ต้องเสียบพอร์ต 3.0 เพราะบางทีเสียบพอร์ต 3.0 มันใช้งานไม่ได้นะครับเสียบ ช่อง 2.0 สีดำธรรมดาผมตั้งชื่อไว้ PC Enter ครับผมส่วนนี้ถ้าใครอยากใส่ password ก็ใส่ขั้นตอนนี้ได้เลยถ้าใครไม่ใส่ก็เว้นว่างไว้แล้วก็ตอบ Next ไปเลยนะครับ ขั้นตอนตรงนี้นะครับผมก็ปิดไว้เลยนะครับนะเพราะว่าผมเน้นเกมไม่ต้องเน้นฟีเจอร์อะไรมากมายนะครับเน้น clean clean นะครับนี่สูตรการลงของ adpok นะครับอันนี้ก็ไม่ใช้ครับผมคอนโทรลไม่ใช้ครับ not now ครับผมนี่มันก็ จะทำให้ เวลาเราใช้งานเวลาเล่นเกมมันจะได้แบบ ไม่ดึงประสิทธิภาพของแรมไม่ดึงประสิทธิภาพของ CPU มันอาจจะดึงแบบไม่เห็นผลเยอะหรอกครับมันนิดเดียวเท่านั้นแหละนะครับแต่มันมีผลต่อจิตใจอย่างเงี้ยนะไอ้ป๊อกก็ปิดไปเลยเพราะมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเราเป็นสาย gaming อยู่แล้วนะแต่ถ้าใครเป็นสายที่แบบเน้นฟังก์ชันฟีเจอร์ของ Windows แบบจัดหนักจัดเต็มก็กดเปิดไปก็ได้นะผมแต่โดยรวมแล้ว adpok โอ้เปิดร้านคอมมาประมาณ5ปีไม่เคยใช้เลยไม่เคยใช้ที่ adpok ปิดไปให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับนี่ก็เพื่อนๆถ้าอยากรู้ว่าแต่ละตำแหน่งมันคืออะไรนะครับผมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับแต่ adpok ไม่ค่อยได้สนใจหรอกเพราะไม่ค่อยได้ใช้ปกติแล้วก็นั่นไงครับเข้าคอมมาเล่นอะไรก็ Facebook YouTube แค่นี้เองมันก็เล่นเกมนะครับ <laughs> นั่นแหละครับผมก็เลยปิดไปดีกว่านะครับ เพราะบางทีถ้าเปิดไปเยอะใช่ไหมครับบางทีมันอาจจะมีพวก pop-up ขึ้นมาด้านขวามือแล้วก็มีฟีเจอร์นั่นนู่นนี่ที่เกี่ยวกับ Windows ที่เขาอยากจะแนะนำมาบางทีมันก็หงุดหงิดนะครับอ่ะอันนี้คือใกล้เสร็จแล้วนะใกล้เสร็จแล้วมันก็รอ take a few minutes นะครับก็นี่ครับก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พามเสร็จแล้วนะครับภายใน 6-7 นาทีประมาณ 6-7 นาทีถ้าเพื่อนๆดูถึงตอนนี้แล้วนะครับจดเวลาไว้หน่อยแล้วบอกหน่อยว่าเพื่อนๆเนี่ยลง Windows กี่นาทีนะครับอันนี้ก็ใช้เป็น SSD ด้วยแล้วก็ผนวกกับ USB 3.0 แต่แฟลชไดรฟ์ผมถอดออกมาแล้วนะครับอ่ะขั้นตอนต่อมานะครับขั้นตอนนี้จริงๆเราสามารถเสียบอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเสียบอินเทอร์เน็ตกันนะครับอันนี้ก็คือลอง test กันยาวๆไปเลยนะครับมาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีครับลง Windows โหลด driver พื้นฐานตั้งค่า Windows ต่างๆนะครับไม่ตัดต่อนะครับทำไมไม่ตัดต่อขี้เกียจครับ <laughs> หยอกๆนะครับจริงๆนะป๊อกก็พยายามให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับเวลาพูดนะครับอ่ะทีนี้ หน้าจอนะครับหน้าจอมันมีแค่ถังขยะเห็นไหมครับหน้าจอมีแค่ถังขยะ กับ Microsoft Edge เราจะเอาไอคอนออกมาแล้วก็คลิกขวาครับผมเลือก Display Setting นะครับ คลิกขวาเลือก Display Setting ครับแล้วก็อุ้ยผิดครับขออภัยด้วยคลิกขวาครับพอดี Display Setting ผมตั้งค่าหลายหน้าจอบ่อยก็เลยติดนะครับอ่ะเอาใหม่นะครับคลิกขวาครับเลือก Personal นะครับด้านล่างสุดตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับคลิกซ้ายหนึ่งทีครับแล้วก็มาตรงธีมครับมาตรงธีมตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ Desktop Icon Setting ครับแล้วก็ มาตรงนี้ครับติ๊กถูกครับผม My Computer นะครับแล้วก็ Control Panel แค่นี้ครับหลักๆผมใช้แค่นี้เองเรากด Apply โอเค แล้วก็กากบาทออกนะครับ เห็นไหม เท่านี้ไอคอน This PC Control Panel ขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะระหว่างนี้นะครับ ระหว่างนี้ตัว ตอนที่เรายังไม่ได้เสียบอินเทอร์เน็ตอ่ะมันจะเปลี่ยน background ได้นะ มันจะเปลี่ยน background ได้ แต่ถ้า เราเสียบอินเทอร์เน็ตปุ๊บถ้ามันตรวจได้ว่าเราใช้ Windows ตัวทดลองใช้อ่ะมันจะเปลี่ยน background ไม่ได้แต่มันก็มี เทคนิคในการเปลี่ยนก็คือเราก็โหลดรูปภาพมาแล้วก็คลิกขวาที่รูปภาพเลือก set background มันก็เปลี่ยนให้ได้เหมือนกันมันก็มีวิธีอ้อมๆของมันอยู่นะครับไม่ได้ไป crack นะครับผมไม่แนะนำให้ไป crack Windows นะครับ1เลยเสี่ยงไวรัส2มัน ผิดลิขสิทธิ์นะครับแต่หลักๆเลยมันเสี่ยงไวรัสแล้วก็พวกโปรแกรมแฝงพอเราไป crack นั่นนู่นนี่ปุ๊บมันจะไปแก้ในส่วนของระบบ Windows ต่างๆมันทำให้ Windows เสีย Windows ล่ม Windows มีปัญหานะครับผมแนะนำให้ใช้เดิมๆจากเว็บ Microsoft เลยเป็นตัว Trial Version เป็นตัวทดลองใช้อะมันอาจจะมีลายน้ำขึ้นมาตรงนี้หน่อยแต่มันแค่หงุดหงิดช่วงแรกๆแต่ผมบอกเลยว่ามันใช้ได้ตลอดมันไม่หมดอายุแต่บางทีมันแค่จะหงุดหงิดเท่านั้นบางทีมันขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้นนะครับแค่นั้นเองแล้วก็มันอาจจะเปลี่ยนหน้าตาของธีม Windows ไม่ได้อย่างเช่น Background นะครับแล้วก็ธีมต่างๆมันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ พวก option ต่างๆมันอาจจะใช้ได้ไม่เต็มร้อยนะครับประมาณนี้แต่ถ้าใครอยากปลดล็อกฟังก์ชันหรือว่าปลดล็อก skill เทพเนี่ยก็ซื้อคีย์ Windows แท้ยาวๆไปราคาประมาณ 4-5,000 นะครับอ่ะต่อมาครับผมการเปลี่ยนภาษาใช่ไหมครับกดตรง Control Panel ก็ได้หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับผมกดตรง Start Menu แล้วกันนะครับกด Start Menu กดตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับกดฟันเฟือง Setting ต่อมาครับมาตรง Time and Language นะครับ Time and Language ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรง Language นะครับแล้วก็สำเนียงแล้วก็กดบวกครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่าไทย THAI เราจะ add ภาษาไทยเข้าไปตัว Windows นะครับแล้วเราก็กด next ผมรู้สึกว่าหน้าจอมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ทีนี้เรากด install ครับผม มันสีแดงๆเมื่อกี้ไม่ต้องสนใจนะเรียบร้อยครับเห็นไหมมันขึ้นไทยกับอังกฤษต่อมาครับ spelling ครับผมเราจะเปลี่ยนภาษาเป็นตัวหนอนนะครับแล้วเรากดตรง advanced ครับแล้วเราก็กดตรง language bar option นะครับ แล้วเราก็ กดตรง advanced key setting ครับ แล้วก็เลือกตรงไทยนะครับ ไทยแล้วก็ change ครับผม เลือกตรงนี้ครับผมพูดผิดครับต้องเลือกbetween input language นะครับเลือกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด change key ครับผมแล้วก็กดตรงนี้ครับกดโอเคครับกด apply กดโอเค กากบาทออกเท่านี้ครับผมก็สามารถกดปุ่มตัวหนอนสลับภาษาได้แล้วนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะสักครู่หนึ่งนะครับผมขออนุญาตปรับกล้องหน่อย เดี๋ยวขอซูมไปใกล้เนาะ นี่ครับเห็นไหมตรงอิงผมจะลองกดปุ่มเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะ เห็นไหม อิงไทยอิงไทยอิงไทย เรียบร้อยแล้วครับการตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับต่อมาในส่วนของเวลาเห็นไหมครับเวลามันจะเป็น โซนต่างประเทศอยู่เราต้องมาเปลี่ยนเป็นโซนภาษาไทยนะครับ ทำยังไงเดี๋ยวเราจะไปดู ขั้นตอนต่อไปครับก็เหมือนเดิมก็ได้นะครับผมกด setting นะครับกด time and language นะครับกดตรง date and time นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ ตรง time date time and region format นะครับ ต่อมาครับผมตรง date and time ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกตรงนี้เป็น time zone ภาษาไทยนะครับ นี่บวก7พาม เรียบร้อยครับผม ต่อมาครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปปรับตัว Control Panel มาตรง Control Panel นะครับผมตรง Clock and Region นะครับพอดีเมื่อกี้ ผมไม่ค่อยได้เข้ามาปรับนะครับมาตรงนี้ดีกว่านะครับต่อมาครับผม Region นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับตรง Format นะครับ เราเลือกเป็นปื๊ดลากลงมาครับ เลือกเป็นไทย Thailand แล้วกด Apply กดโอเคโอเคครับตอนนี้โซนเวลาจากที่มันลงท้ายด้วย AM มันหายไปแล้วต่อมาครับผมตรง Date and Time นะครับ ทีนี้เราก็มาปรับเวลาให้มันตรงกด Change ครับผมแล้วก็พิมพ์เวลาปัจจุบันเลยตอนนี้เวลาประมาณ 15:46 น.นะครับ 15 โอเคครับ ปึ๊บกดโอเค ตอนนี้ครับ เวลานะครับ นี่ 15:46 น.นะครับเดี๋ยวเราจะมา เช็คครับผม ปื๊ดเห็นไหมครับ 15:46 น.เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับง่ายๆเองนะครับทำทันกันไหม นี่ โอเคครับขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวแอดจะพามาเช็ค driver ครับผมที่ This PC ครับคลิกขวาเลือก Manage นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ Manage ดูซิ driver น่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับเพราะอินเทอร์เน็ตยังไม่ได้โหลดเข้าเลยนะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นสีเหลือง อินเทอร์เน็ตมันยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คสายก่อนเพราะ บางทีบางบอร์ดนะครับถึงแม้ว่าเราจะเสียบเน็ตแล้วเน็ตมันไม่เข้าก็มีนะครับ ก็คือเราต้องลง driver เน็ตต่างหากอันนี้มันก็จะยากนิดนึง เราต้องไปโหลด driver เน็ตจากคอมเครื่องอื่นนะครับหรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้ไปเข้าโหลดตามรุ่นเมนบอร์ดที่เราซื้อมาอันเนี้ยมันก็จะจุกจิกแล้วก็ต้องขั้นสูงนิดนึงนะครับในส่วนของคอร์สเรียนผมก็สอนไว้อยู่นะครับก็คือการโหลด driver ต่างๆอ่ะ บอร์ดตัวนี้น่าจะจริงครับน่าจะต้องไปโหลด driver จากเว็บนะครับโดยใช้คอมอีกเครื่องนึงหรือไม่ก็ใช้โน้ตบุ๊กอีกเครื่องนึงนะครับ เห็นไหมคือเน็ตมันใช้ไม่ได้เลยนะ จริงๆ เหลือไม่กี่ขั้นตอนแล้วนะเหลือแค่เสียบเน็ตมันก็ auto driver ให้แล้วอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลง driver อินเทอร์เน็ตเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ สอนให้ด้วย ผมเสียบแฟลชไดรฟ์ครับแฟลชไดรฟ์ผมไม่นี่ผมเตรียม driver อินเทอร์เน็ตไว้แล้วนะครับ ผมขอ หาดูก่อนนะครับ ตึ๊ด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  ลง driver แยกนะครับ เดี๋ยวผมลงเสร็จแล้วผมจะพา ดูนะครับ กด next next คือมันยังเป็นรูปโลกอยู่นะครับ มันยังเป็นรูปโลกอยู่ถ้าลงเสร็จ จากที่มันเป็นรูปโลกอ่ะมันจะเป็นรูป หน้าจอนะครับ เด้งมาแล้ว เห็นไหมครับเป็นหน้าจอแล้วเห็นไหมเห็นไหมมันก็จะแจ้งเตือนตึ้งอารมณ์เหมือนแบบเราเชื่อมต่อเน็ตโทรศัพท์นะครับอันนี้คือมาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ ก็แค่รอนะครับรออย่างเดียวเลย ปื๊ด เราเปิดเช็ค driver มาอีกรอบหนึ่งนะครับจะสังเกตได้ว่าจะมี1 2 3 4 5นะครับมันจะมีสีเหลือง5จุดนะครับ ทีนี้ในส่วนของ driver การ์ดจอนะครับเดี๋ยวรอสักพักมันก็จะ อัปเดตให้นะครับการ์ดจอที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็น3060นะ อันนี้เราเข้า Microsoft Edge เพื่อมาโหลด Google Chrome นะครับ กด Complete Setup นะครับแล้วก็ Continue without syncing นะครับ แล้วก็เข้า CHOME เลยนะครับ นี่ Google Chrome ดาวน์โหลดปกติเลยครับผม ปึ๊บแล้วก็ Open File ตรงนี้นะ Open File มันจะขึ้นมาตรงนี้ คลิกซ้ายหนึ่งทีครับ ตอบ yes ไป นะครับรอแป๊บหนึ่งกำลังดาวน์โหลดผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนดาวน์โหลด driver นะครับ อันดับแรกเลยถ้าเพื่อนๆประกอบคอมเองหรือว่าไม่ได้ประกอบคอมเองก็ช่างเราต้องรู้ก่อนว่าเราใช้เมนบอร์ดรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับอย่างเมนบอร์ดที่ผมใช้ตอนนี้เป็น ASRock S610M SDV M.2 นะครับก็คือรุ่นเมนบอร์ดส่วนใหญ่แล้วมันจะเขียนบอกอยู่นะ บางบอร์ดจะเขียนแถวๆตรงนี้นะครับ บางบอร์ดจะเขียนตรงขอบตรงนี้ นะอันนี้บอร์ด ASRock รุ่นนี้เขียนไว้ตรงนี้นะครับ พอเรารู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าเราใช้เมนบอร์ดอะไร เราก็ เข้ามาครับ พิมพ์เลย พิมพ์ชื่อเมนบอร์ดที่เพื่อนๆใช้อยู่เลยครับ S610M M.2 นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ลิงก์แรกเราคลิกเข้าไปเลยครับอันนี้เฉพาะของ ASRock นะครับบอร์ดอื่นๆก็อาจจะเข้าเว็บแล้วหน้าตามันก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับในคอร์สผมก็มีสอนทั้งหมดนะครับ เมนบอร์ดรุ่นอื่นๆผมมีบอกหมดเลยไม่ว่าจะเป็น ASRock Gigabyte ASUS นะครับ MSI ในคอร์สผมลงไว้หมดเลยนะผมมีแทบจะครอบคลุมทุกยี่ห้อนะครับผมการโหลดต่างๆแล้วก็เข้ามานี่ครับผมกด Support ครับแล้วก็เลือกดาวน์โหลด เรียบร้อยครับ Driver นะครับมาดูกันแต่ละจุดคืออะไร Realtek คือ Driver เสียงครับผมจำเป็นครับโหลดครับกด Global ต่อมาครับผม INF อันนี้จะเป็นต้องโหลดครับแล้วก็ Intel Managed Engine อันนี้ต้องโหลดครับแล้วก็ Intel LAN Driver อันนี้โหลดในกรณีที่เราลง Windows 10 ใหม่ๆแล้วมันต่อเน็ตไม่ได้อ่ะอันเนี้ยเราต้องไปโหลดมาก่อนนะครับโหลดก่อนที่เราจะลง Windows เสร็จนะครับเราต้องไปหามาพอลง Windows เสร็จปุ๊บพอเน็ตเรามันเข้าไม่ได้เราก็ต้องมาลง driver นี้ก่อนเราต้องโหลดเก็บไว้นะครับแต่อันนี้ผมไม่โหลดเพราะว่าผมโหลดไว้ในแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับ ต่อมาครับผม SATA อันนี้ไม่ต้องเอานะครับ Intel Rapid ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่ได้โหลดนะครับ VGA Driver อันนี้ VGA Driver ถ้า CPU ของเราไม่ได้ลงท้ายด้วยรหัส F ก็ไม่ต้องไปโหลดมันนะครับส่วนนี้ ASRock Main Motherboard Utility ก็ไม่ค่อยได้ใช้ผมส่วนของ Auto Driver Install อันนี้ก็ไม่ได้โหลดนะครับหลักๆครับผมตามที่ผมแนะนำเลยครับก็มี3แถวแรกนะครับนี่ชื่อนี้ครับผมอย่าไปอิงว่าต้อง3แถวแรกนะครับบางเมนบอร์ดมันจะวางตำแหน่ง วางชื่อ driver ไม่เหมือนกันนะครับนะประมาณนี้เราโหลดมาแล้ว3อย่างนะครับ ทีนี้เราก็ ปึ๊บ กดโฟลเดอร์เลยครับแล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ครับกดดาวน์โหลด